ซ้ายมือนะครับ เป็นพระนะครับพิมพ์5ชั้นนอกพิมพ์วัดเกศไชโยนะครับ ขวามือนะครับเป็นพระเก๊นะครับอันนี้เขาสร้างมานะครับให้เราเห็นว่าเฮ้ยต้องแบบนี้นะครับเห็นไหมความชัดเจนก็รู้อยู่แล้วถ้าเรามีองค์ครูแท้ๆเนี่ย เพื่อนๆจะมองแว็บแรกจะรู้เลยว่า พระเคเป็นแบบไหนนะครับถูกไหมดูด้านหลังเพื่อนๆนี่ เอาแค่นี้พอเดี๋ยวเพื่อนๆส่องแล้วติดตา สูตรนะครับต้องบอกก่อนสูตรนะครับจะต้องคล้ายๆกันไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะสมมุติว่า เพื่อนๆเปิดร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารไม่ว่าจะสาขาไหนก็แล้วแต่รสชาติจะต้องใกล้เคียงกัน ถูกไหมหรือเราจะนะครับ สร้างแบรนด์อะไรก็แล้วแต่นะครับคุณภาพจะต้องใกล้เคียงกันถูกไหมครับเพื่อนไม่ต่างกันครับอันนี้คือหลักธรรมชาติเรามาดูกัน นะครับ นี่ฮะเห็นไหม นะครับ อันนี้เป็นล็อกพระกุเห็นไหมกุวัดอินเห็นไหม อันนี้เป็นนอกพิมพ์นะครับ เห็นไหมครับเนื้อหาเหมือนกันเลยเพื่อนๆ เห็นไหมครับ สวัสดีครับผมอลังพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับก็นะครับนำพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับก็พิมพ์5ชั้นที่เขาเรียกกันว่านอกพิมพ์นะครับก็เดี๋ยว ผมจะมารีวิวนะครับว่าองค์นี้นะครับลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เนื้อหาเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็นะครับเราจะพูดเรื่องของ ที่มาที่ไปนะครับว่าวัดเกศไชโยเนี่ยสร้างเพื่ออะไรนะครับแล้วก็เราจะได้รู้นะครับว่าการที่เราจะสะสมหรือบูชานะครับ พระสมเด็จโตเนี่ยครับของพระสมเด็จโตเนี่ยนะครับเราจะนะครับ ดูแบบไหนบ้างให้ เขาเรียกว่าอะไรให้ใกล้เคียงกับ ตำราและบันทึกดีกว่านะครับจะบอกว่า เป๊ะๆเลยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราก็เกิดกันไม่ทันถูกไหมครับเพื่อนๆแต่เราสามารถวิเคราะห์นะครับแล้วก็มีที่มาที่ไปเนี่ยจากตำราก่อนนะครับซึ่งตำราก็เขียนไว้แบบไหนนะครับ แล้วเราค่อยมาสอดคล้องนะครับสอดคล้องกับอะไรครับ1องค์ครูนะครับเพราะว่าถ้าเรามีองค์ครูนะครับเราจะเข้าใจว่าเนื้อหาเป็นแบบไหน2คือเราต้องเรียนรู้เรื่องของพระเลียนแบบหรือพระเก๊ด้วยนะครับ ถูกไหมคือถ้าเรามีนะครับ สิ่งพวกนี้นะครับความรู้พวกนี้เราจะเข้าใจนะครับแล้วก็มีเรื่องของ การดูพระแท้หรือพระเก๊ได้ ระดับหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวผมเปิดขอดูก่อนแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วองค์นี้ผมก็เช่ามานานแล้วนะเพื่อนๆแต่ยังไม่ได้รีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน นี่นะครับเป็นไงครับเพื่อนดูแล้ว คืออย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้ดู บ่อยๆนะครับของคลิปผมเนี่ยก็จะเข้าใจนะครับว่าการที่ผมหาเนี่ยคอนเซปต์ผมเลยนะครับ ผมจะต้องหาเรื่องของเนื้อหา ให้แท้ก่อนนะครับส่วนเรื่องของโครงคร่าวหรือพิมพ์เนี่ยเราเข้ามาดูว่ายุคไหนนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการหานะครับเหมือนกับ โบราณวัตถุนะครับเพราะว่าอะไรครับคือสิ่งอะไรที่เก่าๆเนี่ยนะครับเกิน100 ปีขึ้นไปเนี่ยเราจะต้องนะครับมีสิ่งเปรียบเทียบนะครับเรื่องของอายุพระก่อนนะครับสิ่งพวกนี้นะครับสามารถอ้างอิงได้นะครับเพื่อนๆ แต่การที่เราจะบอกว่าพิมพ์พระเป็นแบบไหนเนี่ยส่วนตัวผมนะผมมองว่าก็ยังไม่ใช่สิ่งที่กำหนดว่าจะเป็นพระถึงยุคหรือไม่ถึงยุคนะครับเพราะว่าเราไม่เคยเห็นนะครับในสมัยก่อนว่านะครับบล็อกพระนะครับเป็นแบบไหนอาจจะมีเรื่องเล่ามานะครับอาจจะมีตัวอย่างมานะครับแต่ถ้าเราเรียบเรียงนะครับ ของ ตามบันทึกดีกว่านะครับตามบันทึกว่าสมัยก่อนเนี่ยครับเรายังไม่มีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง ของการที่เราจะนะครับ ทำสร้างพระเครื่องสักองค์หนึ่งเนี่ย ถูกไหมเราจะต้องเข้าใจก่อนนะครับแล้วผมก็ยังเคยบอกไปแล้วนะครับว่า สิ่งต่างๆนะครับในรอบตัวเราหรือว่าตัวเราเนี่ย เมื่อไหร่จะมีการพัฒนาหรืออัปเดตเนี่ยเราจะต้องเห็นสิ่งตรงหน้าก่อนนะครับอันนี้คือมันเป็นสิ่งวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว นะครับคือ อะไรที่เราจะพัฒนาได้หนึ่งเลยจะต้อง มีการเรียนรู้นะครับแล้วก็ มีการมองเห็นนะครับแล้วก็คิดนะครับถูกไหมเพื่อ อะไรครับเพื่อเราจะได้นะครับมีสิ่งนั้น ให้ดียิ่งขึ้นถูกไหมครับพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไง ถูกไหมฮะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยในการที่เราจะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องธุรกิจก็แล้วแต่เรื่องชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเราจะมาดูพระก็แล้วแต่นะครับสิ่งพวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมจะต้องบอกคร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะตามเซียนที่เขาเล่นพิมพ์พระอันนั้นก็ไม่ผิดนะเพื่อนๆไม่ผิดเพียงแต่ว่าถ้าเราอยากได้นะครับสิ่งที่เหมาะสมอย่างเช่นทั้งโครงคร่าวพระทั้งเนื้อหาด้วยอันนี้เราจะต้องศึกษาให้ดีนะครับถูกไหมบางอย่างนะครับพิมพ์พระอาจจะถูกต้องแต่เนื้อหาเราอาจจะคิดในใจว่าถึงยุคท่านหรือเปล่า ถูกไหมครับ เห็นไหมเราจะต้องเรียบเรียงก่อนว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลัง อะไรที่เราจับต้องได้อะไรที่เราเห็นแล้วเราอ้างอิงได้สิ่งไหนที่เป็นวัตถุที่เรารู้นะครับ เราจะเข้าใจแบบนั้นถูกไหมฮะ เรื่องการกดพระหรือพิมพ์พระอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อน เป็นสิ่งที่ เราจะต้องศึกษาก่อนนะครับเพื่อนๆศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนนะครับผมถึงบอกว่านะครับ พระเครื่องไม่ว่าจะเป็นพระกุนะครับพระเนื้อดินพระเนื้อผงหรือเป็นพระโลหะก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนเลยคือเรื่องประวัติศาสตร์ก่อนนะครับเพื่อนผมชอบพระเนื้อผงส่วนตัวผมเลยผมชอบแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นพระกุหรือเป็นพระเกจิถ้าผมชอบผมเช่านะครับแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยที่เห็นเหมือนผมเนี่ยก็มาแบ่งผมเช่านะครับเป็นผู้ใหญ่นะครับเป็นข้าราชการนะครับก็มาแบ่งผมเช่าด้วยเพราะว่าอะไรครับสิ่งที่ ความคิดที่ตรงกันนั้นนั่นคือสิ่งที่มีเหตุและผลนะครับพอมีเหตุและผลเนี่ย เราจะเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่เราเช่าบูชาไปเนี่ยเราจะมั่นใจนะครับสิ่งแรกเลยเป็นแบบนั้นนะครับถูกไหมนะครับแต่นะครับอีกส่วนหนึ่งอาจจะเช่าเรื่องของราคามูลค่าอันนั้นก็แล้วแต่เขานะครับเราต้องเข้าใจสิ่งตรงนี้ก่อน ถูกไหมฮะเราเป็นเขาเรียกอะไร พระพุทธศาสนาของเรานะครับก็คือสอนอยู่แล้วนะครับว่าสิ่งไหนที่ รูปธรรมนามธรรมเนี่ยที่เราเห็นนะครับเราก็ต้องนะครับมีการคิดนะครับวิเคราะห์แยกแยะให้ละเอียดก่อนนะเป็นแบบนั้นเนาะนะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆรีวิวไปนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดไปที่เพจอลังพระเครื่องนะครับเราจะได้เห็นพระที่ผมนะครับนำมารีวิวนะครับนำมาเสนอนะครับอาจจะเป็นข้อคิดนะครับหรืออาจจะเป็นการดูนะครับว่าพระแบบง่ายๆถึงยุคไม่ถึงยุคเป็นแบบไหนนะครับและผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ส่งพระมาให้ผมดูนะครับก็ เป็นหลายวันๆนึงก็หลายพันองค์เลยนะครับเพื่อนๆมีนะครับส่วนใหญ่นะที่ผมบอกคือเป็นพระแท้นะครับแต่ไม่ถึงยุคที่ผมชอบดีกว่านะครับผมชอบของพระสมเด็จโตเนี่ยนะครับเพื่อนๆส่งมาเนี่ย ก็จะเป็นพระแท้นะครับแต่ไม่ถึงยุค นะครับก็จะเป็นพระที่ ของพระเกจิบ้างนะครับแล้วก็เป็นพระที่เราไม่ทราบที่บ้างนะครับผมถึงบอกนะครับว่าพระไม่ทราบที่นะครับเป็นพระแท้นะครับก็คนส่วนใหญ่ก็จะพูดกันแบบนั้นนะครับเห็นไหมทำไมเขารู้นะครับว่าเป็นพระแท้เขาต้องมีเนื้อหาที่ชัดเจนก่อนไง พอเนื้อหาชัดเจนเขารู้ว่าเป็นพระแท้แน่นอนถูกไหมครับแต่เขาไม่ทราบที่ไง นะครับไม่ว่าจะเซียนเล็กเซียนใหญ่นะครับ เขาก็พูดแบบนั้นถูกไหมฮะ นี่ครับอะไรมาก่อนนะครับพิมพ์พระโครงค่าพระหรือเนื้อหา ของพระ ถูกไหมฮะเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนด้วยนะครับใครชอบครับก็กดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับอลังพระเครื่องกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดกันนะครับทีนี้ผมก็จะมาพูดคร่าวๆก่อนนะครับว่า เนื้อหาพระนะครับของวัดเกศไชโยเนี่ย จริงๆแล้วนะครับมีไม่กี่แบบนะครับที่ผมศึกษามานะจริงๆเป็น เรื่องของเนื้อหาที่แกร่งหนึกนุ่มนะครับจะไม่ค่อยหนึกนุ่มจะต้องแกร่งนะครับเพราะว่า เรื่องของวัดเกศไชโยเนี่ยจะติดกับริมน้ำถูกไหมเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับ พอติดกับริมน้ำเนี่ยนะครับในการที่นะครับจะต้องพัฒนานะครับเรื่องของ พระเครื่องพระเนื้อผงเนี่ยให้มีความแกร่งนะครับแล้วก็มีการทนเรื่องเกี่ยวกับความชื้นนะครับจะต้องมีเรื่องของ อะไรครับ เรื่องของน้ำมันตังอิ้วหรือยางไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ประสานนะครับของเนื้อพระเนี่ย ให้มีความแกร่งแล้วก็ทนนะครับต่อสภาพแวดล้อม อันนี้ผมพูดเรื่องของคล้ายๆเหมือนวิทยาศาสตร์เลยเพื่อนๆแต่จริงๆแล้ว ในสมัยก่อนก็ตามบันทึกก็เป็นแบบนั้นนะครับถูกไหมฮะเราก็ต้องดูตามประวัติศาสตร์ด้วยว่า ภูมิศาสตร์นะครับของวัดเกศไชโยเนี่ยติดกับริมน้ำถูกไหมพอริมน้ำเนี่ยเมื่อไหร่น้ำขึ้นนะครับน้ำก็จะล้นเข้าที่วัดถูกไหมฮะพอเข้าที่วัดเนี่ยเมื่อก่อนนะครับการสร้างแรกๆเนี่ยครับอย่างกู่วัดอินเนี่ย จะไม่ค่อยมีเรื่องของน้ำมันตังอิวเพราะว่า สร้างแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของยางไม้ถูกไหมฮะพอยางไม้กล้วย หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ตัวเป็นตัวประสานนะครับของเนื้อองค์พระเนี่ยก็จะมีความแห้งแต่ยังนุ่มอยู่นะแต่จะไม่ออกมันเท่าไหร่นะครับเห็นไหมผมถึงบอกว่ากู่วัดอินเนี่ยจะมีหลากหลายพิมพ์แต่นะครับเนื้อนะครับจะไปทางแกร่งแต่ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะครับเป็นแบบนั้นอันนั้นคือลักษณะโดยตรงของกู่วัดอินที่ผมชอบคลิปได้หลายคลิปที่ผมลงไว้นะครับผมชอบแบบนั้นเพราะว่าผมชอบอะไรที่ ต้อง แท้ก่อน ไม่ว่าจะนะครับ พระสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ผมก็ต้องให้แท้ก่อนนะครับพอยิ่งสมบูรณ์ก็ยิ่งชอบนะครับถูกไหมแต่เดี๋ยวนี้คำว่าสมบูรณ์นะครับหายากมากนะครับเพื่อนๆ หายากจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเห็นกัน บ่อยๆกันนะครับผมเพิ่งได้องค์นี้มาเนี่ยก็ นะครับเป็นองค์ที่2มั้งที่ผมจำได้นะครับองค์ที่2เลยนะครับคือเราจะต้องนะครับ เมื่อไหร่นะครับมีคนที่จะมาแบ่งต่อผมไปเนี่ยผมก็ต้องคัดอะไรที่รู้สึกว่ามันตรงนะครับ กับที่เราต้องการนะครับแล้วก็ตามมาตรฐานแล้วก็ตามกับประวัติศาสตร์ด้วยนะครับเป็นแบบนั้นนะครับองค์นี้ผมก็ได้มา1องค์ก็เลยมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวพอลงลึกเนี่ยผมบอกว่าเป็นพิมพ์5ชั้นนอกพิมพ์เนี่ย เรา มาพูดคร่าวๆก่อนนะครับคือจริงๆแล้วลงเนื้อหาเนี่ยไม่ได้ยากเลย แต่เราต้องรู้ที่มาที่ไปก่อนอย่างเช่น พระสมเด็จโตนะครับท่านได้สร้างนะครับเรื่องของ ลักษณะเอกลักษณ์นะครับของพระเนื้อผงเนี่ย ไว้ได้หลายพิมพ์มากนะครับได้หลายพิมพ์มากเพราะว่าในบันทึกตียัมปวายก็หลายพิมพ์อย่างแรกคือพิมพ์ล้อพระกุเนี่ยต้องมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เป็นพิมพ์ที่ท่านนะครับ ได้เห็นที่กำแพงเพชรถูกไหมอะไรที่เราจะอัปเดตได้พัฒนาได้นะครับเราจะต้องเห็นตัวอย่างไว้ก่อนนะครับพอเห็นตัวอย่างเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเนื้อหาเป็นแบบไหนนะครับถูกไหมพอเนื้อหาเป็นแบบไหนเนี่ยเราจะเข้าใจเลยว่าโอเคเนื้อหาแบบนี้ใกล้เคียงกับต้นฉบับนะครับเป็นแบบนั้นเนาะถูกไหมพอมีหลายพิมพ์เนี่ยนะครับคำว่านอกพิมพ์เนี่ย ผมว่า ไม่ว่าจะเซียนหรือบันทึกก็แล้วแต่นะครับ ไม่เคยเห็นดีกว่าก็เลยต้องบอกว่านอกพิมพ์ไว้ก่อนนะครับถูกไหมจริงๆแล้วคำว่านอกพิมพ์เนี่ย ผมว่าก็ไม่มีบันทึกถูกไหมแต่สิ่งที่เราดูได้ก็คือเรื่องของเนื้อหาก่อนถ้าเนื้อหาชัดเจนนะครับแล้วตรงกับเนื้อหาของที่เราเล่นหากันหรือนิยมกันนะครับส่วนตัวผมนะผมชอบเลยเป็นแบบนั้นคือพระแท้โดยอัตโนมัติเลยนะครับเพราะว่า ย้อนกลับไปสมัยก่อนถ้าบอกว่าเป็นพระเก๊ ส่วนตัวผมว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย คือเราจะทำเพื่ออะไรก่อนนะครับ แต่ถ้าบอกว่าพระเก๊ในสมัยนั้นนะครับเอามาขายนะครับผมก็ไม่เชื่ออีกเลยอยู่เด็ดขาดเพราะว่าสมัยก่อนนะครับพระกุเยอะมากนะครับไม่ใช่มีแค่ของพระสมเด็จโตอย่างเดียวนะครับพระกุนะครับเยอะมากไม่ว่าเป็นเนื้อชินเนื้อดินถูกไหมนะครับเนื้อผงก็แล้วแต่นะครับ มีเยอะนะเพื่อนๆถูกไหมคนจะชอบศรัทธาเนี่ยเขาก็เลือกสรรหาได้อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นนะครับจะต้องเป็นพระเนื้อผงของพระสมเด็จโตก็ได้ นะครับอย่างแรกเลยนะครับเป็นสิ่งที่เราคิดได้นะครับแล้วมีเหตุผลถูกไหมฮะอย่างสองคือถ้าพระเก๊นะครับเนื้อหาจะไม่ถึงยุคของท่านอยู่แล้วนะครับเพราะว่าระยะเวลานะครับจะนะครับมีระยะเวลาที่น้อยกว่าไม่ยาวนาน นะครับผมถึงบอกว่าถ้าอะไรนะครับเนื้อหาที่ใกล้เคียงนะครับถึงยุคของท่านพระสมเด็จโตเนี่ยผมบอกได้เลยว่านั่นนะครับ ถึงยุคพระสมเด็จโตแน่นอนนะครับแล้วต้องเนื้อหา ใกล้เคียงกันด้วยนะครับเนาะบางคนอาจจะดูยังไม่เป็นนะครับเพื่อนต้องดูให้เป็นก่อนนะบางคนดูแล้วอาจจะบอกว่าอ๋อเนี่ยครับแบบนี้คือใกล้เคียงแล้วเรายังไม่เคยเห็นองค์จริงนะครับถ้าเคยเห็นองค์จริงนะเพื่อนๆจะเข้าใจว่าเนื้อหาเป็นแบบไหนต้องมีส่องก่อนนะครับต้องมีพระองค์ครูก่อนเป็นองค์แรกนะครับก่อนที่ผมจะมีพระนะครับเนื้อผงที่ เป็นพระที่ถึงยุคท่านเนี่ยนะครับผมต้องผ่านพระเก๊มาเนี่ย นับจำนวนไม่ถ้วนเลยนะครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนนะครับพอเราเข้าใจและศึกษาเนี่ย เราจะเข้าใจเลยว่า พระ เนื้อผงนะครับที่ถึงยุคท่านเนี่ย มีกี่ไม่กี่วรรณะเลยนะเพื่อนแล้วก็ตามสภาพเลยจะเข้าใจแล้วก็จะมีเอกลักษณ์โดยเฉพาะของท่านเลยนะครับเป็นแบบนั้นนะครับโอเคนะครับทีนี้ ในสมัยก่อนนะครับในการที่จะหาพระเนี่ยครับมาบูชาเนี่ยอย่างพระเนื้อผงเนี่ยนะครับ ของวัดเกศไชโยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาเนี่ย ต้องมีองค์ครูเดี๋ยวผมจะองค์ครูมาให้ดูแป๊บหนึ่งว่า พิมพ์นี้นะครับกับ ล้อพระกุเนี่ยทำไมเนื้อหาใกล้เคียงกันสักครู่นะแป๊บนะเดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับมาดูองค์นี้นะครับ ผมต้องมีองค์ครูนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราเห็นแล้วก็จับต้องได้นะครับสิ่งอะไรที่มีวัตถุที่เราคิดว่าเป็นต้นฉบับที่ถูกต้องเนี่ยเราเอามาเปรียบเทียบได้นะครับเพื่อนสิ่งแรกต้องเป็นแบบนั้นถ้าเราดูพิมพ์พระโดยที่เราดูจากหนังสือนะครับเราไม่เคยเห็นองค์จริงนะครับเราจะไม่เข้าใจนะครับ คือเราบอกว่าพิมพ์พระเป็นพระแท้จริงนะครับแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่า ขอบเขตนะครับ ในสมัยก่อนดีกว่าบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าพระสมเด็จโตท่านได้สร้างไว้เพื่ออะไรครับเพื่อ บำรุงพระพุทธศาสนาหรือเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ สืบต่อกันมาถูกไหมครับเพื่อน แล้วพิมพ์พระไม่ได้มีแค่จำกัดแค่ 4-5 พิมพ์ต้องเข้าใจก่อนนะครับเหมือนเราครับเราสร้าง อะไรก็แล้วแต่หรือโรงงานอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมีเรื่องของ เจเนเรชันนั้นนะครับรุ่นนั้นนะครับถูกไหม การสร้างเสื้อนะครับก็มีหลายแบบการสร้างรถก็มีหลายรุ่นนะครับ มันเป็นเรื่องอะไรที่สอดคล้องกันมาอยู่แล้วเพื่อนๆถูกไหม ผมถึงบอกว่าถ้านะครับ สมัยก่อนนะครับการที่เราจะนะครับสังเกตได้เราต้องเข้าใจก่อนพอเรารู้อยู่แล้วว่าพระเนี่ยครับมีหลายพิมพ์ เราก็ดูจากเนื้อหาก่อนนะครับไม่ว่าถ้ายกตัวอย่างเราก็ดูซิว่า รุ่นนั้นนะครับเป็นแบบไหนถูกไหมเราค่อยเรียงรุ่นมาเราจะเข้าใจนะครับ โอเคทีนี้ผมก็มาให้ดูองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นไงครับเป็นไงฮะ เห็นไหมนะครับอันนี้คือกุวัดอินนะครับเห็นไหมเพื่อนๆ เพราะกุวัดอินเนี่ยเนื้อหาเป็นแบบนี้คือผมเคยสอนหลายๆคลิปแล้วคือหนึกนุ่มนะครับ นี่หนึกนุ่มถูกไหมนะครับ แก่ปูนเปลือกหอยเนี่ยเพื่อนๆ เพราะแก่ปูนเปลือกหอยเนี่ยถ้าเป็นพระเกนะ จะดูแล้วมันมากผมมีพระเก๊ด้วยนะครับพระที่บอกว่าเลยพระเก๊แต่ไม่ใช่ว่าเป็นพระแท้นะบอกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้โชว์ให้ดูนะครับเห็นไหมนะครับสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้ซึ่งผมเปรียบเทียบกับพิมพ์5ชั้นหรือนอกพิมพ์ก็ได้นะครับเห็นไหมความหนึกนุ่ม เป็นไงครับ นี่ฮะ เหมือนกันคล้ายๆกันสไตล์เดียวกันเอกลักษณ์เดียวกันครับเพื่อนๆ เห็นไหม เห็นไหมครับเพื่อนนี่ครับเอกลักษณ์เดียวกันเลยเพื่อนๆเพราะอะไรครับเพราะว่า สูตรนะครับต้องบอกก่อนสูตรนะครับจะต้องคล้ายๆกันไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะสมมุติว่า เพื่อนๆเปิดร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารไม่ว่าจะสาขาไหนก็แล้วแต่รสชาติจะต้องใกล้เคียงกัน ถูกไหมหรือเราจะนะครับ สร้างแบรนด์อะไรก็แล้วแต่นะครับคุณภาพจะต้องใกล้เคียงกันถูกไหมครับเพื่อนไม่ต่างกันครับอันนี้คือหลักธรรมชาติเรามาดูกัน นะครับ นี่ฮะเห็นไหม นะครับ อันนี้เป็นล็อกพระกุเห็นไหมกุวัดอินเห็นไหม อันนี้เป็นนอกพิมพ์นะครับ เห็นไหมครับเนื้อหาเหมือนกันเลยเพื่อนๆ เห็นไหมครับ มืออาจจะสั่นหน่อยนะ นี่ครับเห็นไหม นะครับ คือถ้าแบบนี้เพื่อน เรารู้อยู่แล้วเพราะเรามีองค์ครูอยู่แล้วถูกไหมฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะเดี๋ยวผมจะให้ดูพระเก๊นะครับแล้วก็มาดูว่าพระแท้กับพระเก๊เนี่ยต่างกันตรงไหน นะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงดูอย่างนี้ดีกว่านะครับเห็นไหม เนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับนี่คือปูนเปลือกหอยแล้วก็นะครับมีนะครับจุดๆหรือรูพุนเข็มที่เนื้อองค์พระนะครับองค์นี้ก็มีนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เราต้องเข้าใจเรื่องของ วัตถุดิบในการสร้างพระเครื่องเนื้อผงก่อนคือวัตถุดิบคือปูนเปลือกหอยถูกไหมปูนเปลือกหอยนะครับ ทำมาจากธรรมชาติคือเปลือกหอยถูกไหมฮะการย่อยสลายต้องมีนะครับถูกไหมพอมีการย่อยสลายเนี่ยนะครับก็จะกระเทาะบ้างนะครับหรือนะครับ ออกไปบ้างตามนะครับระยะเวลา ของนะครับเนื้อหา นี่ฮะ ผมถึงบอกไงว่าถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะครับเราก็จะเข้าใจพระ เนื้อผงนะครับต้องให้รู้ก่อนนะครับแบบนี้นะฮะ อ่ะมาดูกัน นี่ฮะ มาดูก่อนนะครับกูวัดอินเป็นไงครับ เป็นไงครับ นี่ของนอกพิมพ์นะครับ เนื้อหาหนึกนุ่มแก่งเห็นไหมนะครับรูพุนเล็กๆเนี่ย เต็มเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเสาะหาได้นะครับเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมมีเม็ดดำเม็ดแดงด้วยอันนี้ต้องมีนะเพื่อนๆมวลสารจะต้องมี นะครับจะต้องมีนะครับพระจะต้องมีมิติ นะครับมีมิติคือแบบไหน คือดูแล้วนะครับมีความเนียนตานุ่มตานะครับ ดูแล้ว สีสันนะครับจะนะครับไม่เสมอกันนะครับจะมีตื้นบ้างนะครับโทษทีลึกบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับของปูนเปลือกหอยนะครับถูกไหมเพราะว่าในการที่มวลสารนะครับหรือนะครับเนื้อหาเนี่ยมีการกระเทาะออกไปบ้างนะครับย่อยสลายออกไปบ้างนะครับจะไม่เท่ากันอยู่แล้ว นี่นะครับเห็นไหมนี่ผมมีองค์ครูไงผมถึงเข้าใจว่าเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขอวาง พิมพ์ขุนแผนกูวัดอินก่อนนะครับมาดูนอกพิมพ์ก่อน นี่เป็นไงครับแบบนี้นะฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมดูนะครับ เนื้อหาหนึกนุ่มแก่งเห็นไหมค่อยๆดูไปเพื่อนๆนี่ครับ จะมีรูพุเล็กๆเลยแล้วก็เรื่องของโครงคร่าวจะต้องคมนะเพื่อนๆ คมนะครับลึกไม่ลึกก็อีกเรื่องนึงเพราะว่าในการกดบล็อกพระเนี่ยนะครับถ้ากดเยอะๆไปนะครับ ต้องบอกเลยนะครับพิมพ์อาจจะตื้นได้นะครับแต่ความคมอาจจะต้องมีอยู่นะครับสึกไปนะครับก็จะต้องเห็นเหมือนกันนะครับเห็นไหมนะครับ นี่ครับเห็นไหมใบหูของท่านนะครับยังคมอยู่เลยนะครับเห็นไหมนะครับ นะครับคืออยากให้เพื่อนได้ซึมซับเรื่องเนื้อหาก่อนพอเพื่อนได้ดูเนี่ย แว็บแรกครับเพื่อนๆจะรู้เลยว่าเป็นพระแท้หรือพระเก๊หรือเป็นพระแท้แต่ไม่ถึงยุคนะครับเพื่อนๆนี่ครับผมมีองค์เดียวนะครับองค์นี้นะครับขอให้แท้ก่อนนะเพื่อนความสมบูรณ์อาจจะน้อยนะครับเพราะว่าอะไรครับเป็นพระสมัยก่อนเนี่ยหายากนะครับเพื่อนๆที่เราจะมาสะสมแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวทีนี้เรามาดูพระไม่ถึงยุคหรือเป็นพระเก๊เลยนะครับนี่องค์นี้ ผมให้ดูก่อนนะครับ นี่คือพระเก๊นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเป็นพระแท้แต่ไม่ถึงยุคคือพระเก๊เลยหนึ่งเลยเพื่อนๆถ้าดูตามผมนะคลิปตามนี้เลยเพื่อนๆจะรู้เลยว่า มัน ทั่วองค์นะครับเห็นไหมเขาจะมันทั่วองค์เขาไม่มีมิติเขาจะมีเปลือก เห็นไหมจะเงาวิบวับเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆต้องดูดีๆนะ ยุคปลายๆเนี่ย เก๊กันเยอะมากนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่ครับ นี่เป็นไงครับเบาด้วยด้านหลังเป็นไงครับ นี่วิบวับเลยเห็นไหมนะครับมันนะครับเห็นไหม เนี่ยครับเหมือนเอาอะไรเคลือบเนี่ยไม่ใช่นะครับเนื้อแท้ที่ออกมาจากด้านในขององค์พระ โครงคร่าวเป็นไงครับพิมพ์เป็นไงครับ ทื่อๆไหมนะครับไม่คมถูกไหมครับเพื่อนไม่คมนะครับเห็นไหมนี่ครับเรามา ดูกันนะครับ ซ้ายมือนะครับ เป็นพระนะครับพิมพ์5ชั้นนอกพิมพ์วัดเกศไชโยนะครับ ขวามือนะครับเป็นพระเก๊นะครับอันนี้เขาสร้างมานะครับให้เราเห็นว่าเฮ้ยต้องแบบนี้นะครับเห็นไหมความชัดเจนก็รู้อยู่แล้วถ้าเรามีองค์ครูแท้ๆเนี่ย เพื่อนๆจะมองแว็บแรกจะรู้เลยว่า พระเก๊เป็นแบบไหนนะครับถูกไหมดูด้านหลังเพื่อนๆนี่ เอาแค่นี้พอเดี๋ยวเพื่อนๆส่องแล้วติดตา ความชัดเจนเนี่ยมีอยู่แล้วเห็นไหมด้านหลังก็รู้อยู่แล้วอันไหนพระแท้อันไหนพระเก๊ ถูกไหมครับ นี่ครับความหนึกนุ่มความแกร่งผิดกันเลยนะครับเพื่อนๆต้องระวังให้ดีนะครับเพื่อน พระแท้นะครับที่ถึงยุคเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้จำนวนน้อยนะครับหนึ่งเลยนะครับ อาจจะนะครับออกไปต่างประเทศกันเยอะ2คือนักสะสมนะครับตอนนี้ก็หากันเยอะแล้วก็บูชากันนะครับผมถึงบอกไงว่าพระเก๊ผมไม่ต้องส่องกันเยอะนะถูกไหมนะครับเพราะว่า พอให้เพื่อนๆส่องกันเนี่ยเพื่อนๆจะ พอรู้เลยนะครับนี่เห็นไหมนะครับแบบนี้ นะครับ เห็นไหมนะครับผิวนะครับเขาเคลือบมาเห็นไหมเพื่อน พิมพ์ก็ไม่ชัดนะครับ นี่ฮะเป็นแบบนี้นะครับส่วนองค์นี้เป็นไงครับหนึกนุ่มเลยนะครับ นี่ฮะมีมวลสารครบแต่อันนี้ไม่มีนะครับเพื่อน ดูยังเขาเรียกว่าเลอะเทอะถูกไหมแต่ถ้าเป็นพระองค์แท้ๆเนี่ยจะดูสะอาดนะครับเห็นไหมคราบกุเขาจะสวยนะครับแบบนี้นะครับซึ่ง เอาวางไปเลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับเห็นแล้ววางเลยนะส่วนตัวผมนะผมจะไม่หยิบมาเลยนะครับเพื่อนบางคนอาจจะบอกเฮ้ยผมมีแบบนี้นะครับซึ่งเราจะต้องมีองค์ครูให้เทียบก่อนถ้าเรามีองค์เดียวเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นพระแท้หรือพระเก๊นะครับเราจะต้องมีลักษณะหลายๆอย่างในองค์ประกอบเราถึงจะเข้าใจนะครับเห็นไหม นี่เอาดูพระแท้กันดีกว่านะครับแบบนี้นะครับ ทำไมนะครับคนต่างประเทศถึงชอบนะครับหรือบ้านเราก็ชอบนะครับหนึ่งเลยนะครับเราสังเกตไหม คนต่างประเทศนะครับมีฟุตบอลอยู่ทีมหนึ่งนะครับซึ่งนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับก็จะเอาของขลังไปไว้หลังโกถูกไหม เห็นไหมพอไว้หลังโกเนี่ยเราไม่ทราบได้หรอกว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ สร้างความมั่นใจหรือเป็นปาฏิหาริย์ก็แล้วแต่นะครับ ถูกไหมแต่ในสมัยนั้น ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งเขาก็ได้แชมป์ถูกไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางหรือเป็นพระเครื่องก็แล้วแต่นะครับเรื่องของพุทธคุณนะครับต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าประสบการณ์นะครับของผมเนี่ยผมเจอนะครับผมถึงชอบเป็นพระเนื้อผง ผมชอบอะไรที่เป็นเมตตานะครับแล้วก็ค้าขายนะครับเรื่องของโชคลาภเนี่ยผมส่วนตัวผมนะผมชอบเลยเป็นพระเนื้อผงเนี่ยเป็นแบบนั้นเลยนะครับแต่ถ้าใครชอบแบบพุทธคุณแบบแคล้วคลาดหนังเหนียวคงกระพันนะครับผมว่าเรื่องพระโลหะเนี่ยดีนะครับถูกไหมนะครับเป็นแบบนั้นนะครับนี่องค์นี้นะครับนี่นะ องค์นี้ผมมีองค์เดียวนะครับถ้าใครมาจีบนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเราต้องตกลงก่อนนะครับแล้วส่วนที่จะให้ผมเช่าเนี่ยผมก็ดูตามเนื้อผ้านะครับดูตามความสมบูรณ์นะครับเป็นแบบนั้นซึ่งผมเองผมก็ชอบสะสมอยู่แล้วนะครับคือไม่เช่าไม่เป็นไรนะครับส่วนตัวผมเป็นอย่างนั้นส่วนมากนะเพื่อนๆหรือผู้ใหญ่ที่มาเช่าผมเนี่ยเขาก็มีเหตุผลนะครับแล้วก็เช่าตามที่ผมได้วางคอนเซ็ปต์ไว้เป็นแบบนั้นนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับเป็นนอกพิมพ์5ชั้นนะครับของวัดเกศไชโยนะครับนี่ โอเคไหมนะครับก็ นี่นะครับ เขาเรียกว่าพระที่ถึงยุคไม่ถึงยุคเราจะมีเหตุผลอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเราจะนะครับหาเป็นแบบไหนนะครับเรื่องพุทธคุณเนี่ยถ้าเป็นของแท้ผมว่าเชื่อได้เลยส่วนตัวผมนะมีพุทธคุณแน่นอนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ศรัทธาอยู่แล้วถูกไหมครับก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวองค์ไหนอีกนะครับเพื่อนๆก็ติดตามไว้เลยนะครับที่เพจอลังเครื่องกด Subscribe ที่ YouTube ก็ได้นะครับแล้วเรามาเจอกันอีกนะครับสวัสดีนะครับ